สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาคุยกันอีกครั้งที่รายการสาลิการิมรั้วนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมฮาเช่นเคยครับในวันเสาร์วันเด็กที่ สิบเอ็ด มกราคมกันแล้วนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะเราก็มาคุยกันถึงเรื่องอัปเดตข่าวสารของทีมกันในช่วงสองสามวันที่ผ่านมานี้นะครับ แล้วก็มาคุยก่อนเกมกับทาง FAcup กับบอนวี่ที่จะลงเล่นในวันพรุ่งนี้กันว่า ช่วงสองสามวันที่ผ่านมานี้ทีมนิวคาสเซิลมีการเคลื่อนไหวคืบหน้าอะไรบ้างในตลาดนักเตะหรือว่ามีความพร้อมยังไง กับเกมทาง Bromley กันนะครับผม ก็นั่นแหละครับวันนี้ก็มีแค่เรื่องนี้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรข่าวสารแล้วก็ตั้งแต่ที่เราเตะอาร์เซนอลมานะมีคุยหลังเกมกันมาใช่ไหมแล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นช่วงเวลาพักของนิวคาสเซิลของเรานะ แต่ก็นั่นแหละเดี๋ยวมาคุยกันทีเดียวเลยกับคลิปนี้นะครับว่านิวคาสเซิลของเราเป็นยังไงกันบ้างในช่วงเวลานี้นะกับความพร้อมของทีม ที่จะลงเล่นในวันพรุ่งนี้นะครับผมก็ <coughs> มาเริ่มกันก่อนที่ เกมกับทาง Bromley นะครับพรุ่งนี้นิวคาสเซิลของเรานะก็ลงเล่น FAcup นะ FAcup ลงเล่น ของอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์นะครับผมก็จะมีแบ่งเป็นสามวันเมื่อคืนนี้ของคืนวันศุกร์นะก็จะมีลงเล่นไปแล้วประมาณสี่เกมก็จะมีพวกเอเวอร์ตันหรืออะไรพวกนี้ที่เข้ารอบไปก่อนแล้วเจอทีมเล็กนะครับผมแล้วก็เป็นวันนี้ช่วงเวลาก็จะเตะโอ้โหหลายเป็นสิบคู่เลยแล้วก็นิวคาสเซิลของเราจะลงเล่นวันที่สามอ่าก็จะเจอกับทาง Bromley นะครับผมพรุ่งนี้ก็จะมีเกมบิ๊กแมตช์ของทาง FAcup ด้วยวันนี้ก็จะเป็นรู้สึกจะเป็นทางแมนยูครับเจอกับทางอาร์เซนอลใช่ไหมนั่นแหละก็เป็นการโชคร้ายที่อยากไปจับเจอกันเองนะส่วนนิวคาสเซิลของเราก็เตะเวลาเดียวกันคือสี่ทุ่มฉะนั้นนะ คู่โฟกัสส่วนใหญ่ของคนก็จะไปดูกันที่คู่ใหญ่กันส่วนนิวคาสเซิลของเราแฟนๆนิวคาสเซิลเราเราก็ดูคู่เล็กกันนะฮะก็ดูของคู่ของเราไปนะ ผมต้องบอกว่าการจับการจับฉลากเจอกับทีมเล็กในบ้านเนี่ยมันชัวร์มันช่วยได้เยอะเลยในช่วงของการปรับ squad นักเตะของทีมเราในช่วงเวลานี้นะเพราะว่าอันเนี้ยมันเตะต่อเนื่องมันยาวมาตั้งแต่ ช่วงสิ้นปีแล้วไงตั้งแต่ช่วง Boxing Day ช่วงคริสต์มาสแล้วไงนิวคาสเซิลของเราก็ลงเล่นต้นสัปดาห์กลางสัปดาห์ต้นสัปดาห์กลางสัปดาห์มาตลอดนะในช่วงเวลานี้ก็เราก็แบบ ยังไงอ่ะเราก็ไม่ได้เหมือนแบบแต่ละเกมมันค่อนข้างสำคัญอ่ะนิวคาสเซิลของเราก็เลยแทบจะไม่ค่อยได้เปลี่ยน squad การผู้เล่นเท่าไหร่ในช่วงตั้งแต่แดนกลางแดนหน้ายุคอีซัก พวกบูโน่อะไรพวกนี้ก็ลงเล่นตลอดเวลาถ้าสมมติว่าไม่ได้แบบว่ามีการติดโทษแบนอะไรพวกนี้กันนะ นั่นแหละครับแต่ก็เหมือนก็เป็นการไกลๆว่าแบบ เหมือนในฟุตบอลยุโรปอะ <laughs> นึกภาพออกไหมแต่ว่าอันนี้เป็นบอลลีกไงมันมีแต่ผลสำคัญมากต่อการแบบที่จะเก็บแต้มขึ้นมาที่การที่จะพลิกสถานการณ์นะผมบอกตั้งแต่ก่อน ช่วงคริสต์มาสแล้วว่า ไอ้ตารางเตะรัวๆเนี่ยถ้าช่วงนี้มีทีมไหน run momentum ได้ดีๆแล้วเก็บผลการแข่งขันรัวๆมันจะพลิกสถานการณ์ของฤดูกาลนั้นน่ะเนี่ยนิวคาสเซิลของเราจากอยู่มาระดับกลางๆที่สิบใช่ไหมลุ้นก็มาถึงลุ้น top four เลยไหมแต่ส่วนทีมที่แบบว่าลุ้น top ลุ้นแชมป์อยู่แล้วอะแล้วแบบถ้าเก็บคะแนนได้แบบเราอะรัวๆๆอย่างเงี้ยขึ้นมาก็แทบจะเป็นแบบเหมือนแบบ จะขึ้นไปเป็นแชมป์เดี่ยวๆเลยอะเหมือนพวกลิเวอร์พูลอะ แต่ก็นั่นแหละเราก็มาดูกันไปว่าจะไงนะแต่นิวคาสเซิลของเราครับก็เปิดบ้านเจอกับบอนบี้นะก็เขาบอกว่าหลังจากเกมที่ ไอ้จบอาร์เซนอลเนี่ยรู้สึกว่าเอ็ดดี้ฮาวจะให้ทีมส่วนใหญ่นะได้พักเบรกกันหลังจากที่แบบช่วงคริสต์มาสมาก็แทบจะไม่ค่อยได้พักก็เตะกันรัวๆนะ แน่นอนอ่ะ <laughs> เจอกับทางอาร์เซนอลอ่ะแล้วมาเจอกับทางบอสวี่เนี่ยมันก็ไม่ไม่มันก็ไม่ได้พักถึงเจ็ดวันใช่ไหมแต่เขาเราก็ไม่ได้ประมาทนะแต่ว่าทีมมันสมควรจะได้พักอ่าหลังจากที่หมดช่วงเวลาที่เล่นฟุตบอลที่มันแบบ ตารางโหดๆมาแล้วอ่ะเพราะว่าการตอนนั้นเราต้องมาเยือนทั้งแบบโอลด์แทฟฟอร์ดเยือนทั้งท็อตแนมสเปอร์สเตเดียมเยือนทั้งโอมิเรตใช่ไหม รวมๆมาสามนัดอ่ะ แล้วมันแบบเก็บผลการแข่งขันได้ทั้งหมดอ่ะแสดงว่ามันแบบว่าทีมมันควรได้รางวัลอะไรสักอย่างหนึ่งก็คือไปพักแบบร่างกายกันบ้างรู้สึกว่าจะเป็นหลังจากจบเอมิเรตเนี่ยหลังจากจบเกมอาร์เซนอลจะให้พักสองวันมั้ง ในก็เลยจะมีภาพที่อยู่ใน ไอ จี นะเพื่อนไม่มีติดตามทั้ง คุณภรรยาของนักเตะเรานะแล้วก็ตัวของนักเตะเราด้วยนะก็จะเห็นว่าทั้งโตนาลี่ทั้ง โจลิงตันทั้งของ อ่าอเมรอนเนี้ยก็จะไปบินไปเที่ยวพาครอบครัวไปเที่ยวกันที่ไอ้ปารีสนะ ก็อย่างที่เพื่อนๆบอกในนั่นแหละในเพจนั่นแหละก็คือจากปารีสจากนิวคาสเซิลเนี่ยบินไปปารีสได้แค่ชั่วโมงกว่าๆเองก็ถึงแล้วเขาคือบินไปพักผ่อนกันวันสองวันเนี้ยแล้วก็กลับมาร่วมซ้อมกันรู้สึกว่าทีมจะเริ่มซ้อมกันจริงๆก็ประมาณ วันพฤหัส หรือวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกจะเป็นวันศุกร์นะเมื่อวานเนี้ยที่เริ่มซ้อมกันจริงๆจังๆก็ซ้อมศุกร์เสาร์ฮะแล้วก็ลงเล่นวันอาทิตย์แต่ว่าวันอาทิตย์นี้เราก็รู้แล้วว่า นิวคาสเซิลเราอ่ะไม่ได้ใช้ full team แน่นอนแหละเพราะต้องมีการพักของคือนักเตะบ้างอย่างเมื่อวานนี้เอ็ดดี้ฮาวก็มีให้สัมภาษณ์ออกมาแล้วนะว่าแบบ เฮ้ยวันอาทิตย์เนี่ย ผมว่า อีซักน่าจะไม่ได้ลงก่อนแล้วชัวร์ๆหนึ่งคนเพราะว่าลงเตะยาวๆทีๆกันมานะมันก็น่าเสียดายนะเพราะอยากให้อีซักลงแบบยิงประตูต่อเนื่องถ้ายิงประตูสักลูกนึงแล้วค่อยเปลี่ยนตัวออกไปก็ได้อะไรอย่างนี้นะแต่ว่าก็นั่นแหละถ้าสมมติว่าไม่ได้ลงเลยก็ไม่เป็นไรก็แบบว่าถือว่าได้พักนักเตะเต็มที่แล้วกันเพราะว่าจะมีเดี๋ยวจะมีคิวลงเล่นต่อเนื่อง ช่วงกลางสัปดาห์หน้าแล้วก็ช่วงวันเสาร์อีกที่เจอกับทางวูฟแล้วก็ทางบอร์นมัธนะเป็นเกมสำคัญต่อในทางพรีเมียร์ลีกด้วย แต่มาดูเกมบอนบี้กันก่อนบอนบี้นะ มีคำถามว่าให้ผมพูดว่าเฮ้ยบอนบี้มันเล่นไงวะเป็นทีมประมาณไหนเล่นอะไรยังไงมีคุณภาพแบบไหนนักเตะคนไหนเด่น ผมบอกเลยว่า ไม่รู้ครับ ผมก็ไม่รู้ ผมก็ไม่ได้เตไม่เคยไปติดตามบอนบี้มาก่อนนะแต่ว่ารู้แค่ว่าเอ่อเขาก็อยู่ในอันดับประมาณ <coughs> อยู่ในลีกทูอันดับแบบประมาณกลางๆอะไรเงี้ยไม่ได้อยากว่าสูงหรือว่าจะลุ้นขึ้นมาเป็นลีกวันอะไรในเวลานี้นะ คือก็พอก็พอพูดได้อะว่ามาตรฐานของเขาก็จะอยู่ประมาณที่เนี่ยประมาณลีกทูนี่แหละคงมาตรฐานคงไม่ถึงขนาดเทียบกับอ่านิวคาสเซิลของเราได้ในเวลานี้นะ แต่ถามว่าโอกาสเกิดอะไรขึ้นได้ไหมเกมฟุตบอลเก้าสิบนาทีมันเกิดขึ้นได้หมดครับเพราะว่าผมจะบอกว่า ไอ้ฟุตบอล FAcup เนี่ยเล่นกันเก้าสิบนาทีเนี่ยมันเป็นโอกาสของทางทีมใหญ่เล็กๆไงเวลาเจอทีมใหญ่ๆเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าได้แบบ ค่าตั๋วได้แบบว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ก็เหมือนกับเราอ่ะเวลาสมมุติเราเป็นแบบคนทั่วไปเงี้ยได้ไปเตะฟุตบอลกับทีมแบบ ดาราหรือว่าทีมอะไรใหญ่ๆเงี้ยมันก็แบบว่ามีแรงฮึกเหิมมาอยากจะเล่นอยากจะอะไรพวกนี้ไงใช่ไหมอยากจะวิ่งแบบแน่นอนเนี่ย <coughs> Bromley มาก็อยากวิ่งสู้ฟัดกับ Newcastle เพราะว่ามันเป็นจุดที่จับจับตามองแบบที่เจอทีมใหญ่ๆเงี้ยมันแบบโอ้ยเป็นเกมใหญ่ ซึ่งแบบว่าเราเล่นไปปกติเราก็ไม่เคยเจออยู่แล้วอ่ะมันจะมีแค่โอกาสที่จะเจอแบบเกมใหญ่ๆมันได้มาเล่นที่เซนต์เจมส์พาร์คได้มาอะไรอย่างเงี้ยมันเป็น โอกาสเฉพาะในบอลฟุตบอลถ้วยอยู่แล้วอ่ะมันเป็นเสน่ห์ของ FAcup อะนะ <coughs> ฉะนั้น <coughs> เกมกับบอนบี้อ่ะถึงว่ามาตรฐานมันจะต่างกันอ่ะ ผมก็การันตีได้เลยว่ามันจะเป็นเกมที่บอนบี้เออวิ่งเข้าใส่ Newcastle สู้ๆนะถึงมาตรฐานจะสู้ไม่ได้แต่ก็แบบวิ่งเข้าใส่เต็มที่ไม่มีนะแล้วผู้จัดการทีมของบอนบี้มันก็คือนี่ไงก็คนคนคุ้นเคยกันน่ะก็คือแอนดี้วูดแมนน่ะ คนที่เป็นผู้รักษาประตูเอ้ยโค้ชผู้รักษาประตูของ Newcastle เราอ่ะมาเป็นเกือบสิบปีเลยมั้งตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะ ก็ <coughs> นั่นแหละเกมแล้วส่วนสิบเอ็ดตัวจริงมาดูสิบเอ็ดตัวจริงก่อนเดี๋ยวบอนบี้เดี๋ยวไว้ทีหลังมาดูของตัวของเราก่อนว่าจะมีการปรับเปลี่ยน rotation ยังไงบ้างนะ เราก็พอรู้แหละว่าเออต้องเปลี่ยนหลายตำแหน่งนะอย่างโกเงี้ยเออก็ไม่รู้ว่าจะใช้ดูบอฟก้าต่อหรือเปล่าหรือว่าผมว่าจะไม่น่าจะเป็นโอกาสของวราโชดิมอสบ้าง เพราะว่าถ้าไม่ได้ลงเกมนี้ก็ไม่รู้จะได้ลงเกมไหนแล้วล่ะ นึกภาพไหมส่วนแบ็คขวา แบ็คขวานี่น่าจะเป็นทิปเปียลงนะหรือแต่ว่าเขามีข่าวก่อนเกมว่าเอมิลคาฟก็พร้อมลงสนามนะก็ไม่แน่ใจต้องดูในการซ้อมว่าทีมจะให้ใครลงก่อน ทิปเปียแล้วก็ทางซ้ายแน่นอนเปลี่ยนแน่นอนก็ใช้แมตต์ทาร์เก็ตที่หายบาดการบาดเจ็บแล้วต่อช่วงเวลาที่จะได้ลงสนามอยู่ ส่วนเซนเตอร์แบ็กสองคนเนี่ยก็น่าจะเป็นเคลลี่กับฟาเบียนแชร์ที่โดนแบนมาพักมาสองเกมนะ ถ้าไม่มีฟาเบียนแชร์ใครจะยืนทางขวาก็ไม่มีแล้วนะอาจจะเป็นเอมิถ้าไม่เอาฟาเบียนแชร์ลงเลยจะพักต่อไปเลยก็ใช้เอมิลคาฟลงมาเล่นก็ได้ก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ส่วนมิดฟิลด์สามคนครับผมว่ามันจะเป็นการเปลี่ยนตัวทั้งแบบสิบเอ็ดตัวจริงเลยหรือเปล่าไม่มีตัวจริงเลยผมว่าน่าจะไม่ใช่น่าจะแบบมีตัวจริงลงมาแบกนิดนึงนะน่าจะเป็นทาง ถ้าให้เลือกสามคนตัวจริงก็น่าจะเป็นบูโน่อะลงมาเล่น มิดฟิลด์คนหนึ่งก่อนเพราะว่าได้พักมาในเกมที่ผ่านมาไงก็จะได้พักมากกว่าคนอื่นหน่อยลงมาเคาะสนิมนิดนึง บูโน่ก็ลงมาเล่นในมิดฟิลด์เบอร์หกแล้วก็ซ้ายขวาก็น่าจะเป็น ลองสตาฟหรือก็เป็นไมลี่ วีล็อกก็เพิ่งลงเล่นนัดล่าสุดมานะก็ไม่แน่ใจว่าจะลงนัดนี้ต่อเนื่องหรือเปล่านะ แต่ก็ไม่รู้ไงอาจจะเป็นแบบว่าเป็นไมลี่วีลองสตาฟวิลล็อกเลยก็ได้อันนี้คงมาดูในเกมแล้วกันว่าจะเป็นยังไงส่วนแบบปีกซ้ายครับก็ใช้ฮาวิบานปีกขวาอาเมลอนตรงกลางก็ใช้น่าใช้โอซูล่าเพราะว่าถ้าอีซักไม่อยู่นะเราคงไม่เอากอร์ดอนลงมาวิ่ง แดนหน้าในเกมนี้หรอก ก็แน่นอนอ่ะถ้าสมมติว่ามีการเปลี่ยนตัวสิบเอ็ดตัวจริง เลยอ่ะเพราะความเข้าใจในเกมผมว่าเชื่อว่านักเตะของเราหลายๆคนนะมันมีความเข้าใจในแท็กติกของเอ็ดดี้ฮาวอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นพวกลองสตาฟไมลี่หรืออะไรพวกนี้อะไรจะเป็นวิลล็อกหรืออะไรพวกนี้นะลงมาเขาฝึกซ้อมกับทีมมายาวนานนะได้ลงเล่นตัวจริงมาก็นานนะได้น่าจะแบบว่ามีความเข้าใจในเกมค่อนข้างเยอะอยู่แล้วแต่ความแบบ ที่จะมาคลิกกับเพื่อนร่วมทีมอ่ะพร้อมๆกันที่แบบเปลี่ยนหน้าลงมาใหม่พร้อมกันหมดอะไรเงี้ยมันอาจต้องใช้เวลาในการที่จะหาจับจังหวะการเล่นหรือว่าอะไรพวกนี้ได้นะ อาจจะมีการแบบเอ้ยจ่ายพลาดอะไรเล็กๆน้อยๆอ่ะที่แบบว่าเรา อาจจะแบบขัดใจเราอะนิดนึงอะแต่ผมเชื่อว่า เกมเนี้ย หลายๆคนอะต่อให้แบบเป็นสำรองเราลงอะมาตรฐานของผู้เล่นอะมันก็ยังดีกว่าทาง Bromley อยู่แล้วแต่ บางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยเจอกับ Bromley นะเจอกับลีกทูในบ้านนะมันต้องเป็น Newcastle เราแบบ โอ้โหบุกโหมแบบพายุบุกใส่กระหน่ำใส่ Bromley เอาให้แบบบุกอยู่ข้างเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าทำประตูมาหามาหาแบบเยอะแยะเสียมสี่ศูนย์อะไรสามสี่ลูกอะไรเงี้ยนะผมบอกว่า ไม่น่าใช่ครับ ถ้าใครคิดว่า จะสกอร์สูงกับ Newcastle เกมวันอาทิตย์นี้นะผมบอกเลยว่าคิดใหม่ได้นะไปลองดูคู่อื่นดีกว่าเพราะว่า ผมว่าเกมของวันอาทิตย์เนี่ยมันจะเป็นเกมที่ Newcastle เราเล่นเหมือนนี้นั่นน่ะ เจอกับวิมเบิลดันในฟุตบอลลีกครับอ่ะ คือเอาแค่เข้ารอบอ่ะ อาจจะแค่หนึ่งศูนย์นะว่ายิงประตูแบบขึ้นนำแบบพอแล้วก็แบบเอาแค่ชนะแล้วก็พอแบบ เฮ้ยจะจบเกมแล้วก็ดึงเกมให้มันจบเกมไปแบบพอผ่านไปอะไรเงี้ยเข้ารอบสี่แล้วค่อยว่ากันรอบหน้าอะไรเงี้ยผมไม่จะไม่เป็นเพราะว่า Newcastle เราไม่ได้ว่าใช้สิบเอ็ดตัวจริงที่แบบว่าเจอกับอาร์เซนอลแล้วแบบโอ้โหโหมกระหน่ำใส่ Bromley อะไรเงี้ยโอ้ยกูว่างแบบกูลงแม่งเต็มที่เลยอะไรเงี้ย ผมว่ามันเป็นไม่ใช่เกมแบบนั้นมันจะเป็นเกมที่ Newcastle เอาแค่ ผ่านเข้ารอบไปได้อาจจะแค่ สองศูนย์ แล้วก็จบแล้วก็แบบว่าเอ้ย ครองบอลแล้วไม่บุกแล้วอะไรเงี้ยแบบมาเซฟนักเตะอะไรเงี้ยเข้ารอบไปแล้วนะ น่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่าแล้วยิ่งด้วยแบบว่า ผู้เล่นที่แบบลงมาในสนามวันนี้จะเป็นผู้เล่นสำรองอะไรพวกนี้นะมันก็อาจจะแบบว่าทำให้ทีมมันไม่ไม่ประติดประต่อกัน ขนาดแบบว่าลื่นไหลขนาดนั้นนะเพราะว่าโตนาลี่อะไรพวกนี้ก็คงพักหมดอะแต่อาจจะเป็นแบบว่ามีบางคนน่ะเพราะว่ามันเป็นเกมที่ Newcastle เราเล่นในบ้านเนี่ย มันไม่ต้องเดินทางไกลก็อาจจะมีผู้เล่นตัวตัวจริงเนี่ยมานั่งสำรองอยู่ในสนามกับ ทีมด้วยเผื่อฉุกเฉินว่ามีการต้องแบบอะไรเงี้ยอย่างกอร์ดอนเนี่ยผมว่าน่าจะนั่งเป็นนั่งสำรองนะ โจลิงตันหรือบรูโน่ถ้าไม่ได้ลงสนามก็มานั่งอาจจะมานั่งสำรองด้วยอะไรพวกนี้เพื่อแบบโดยเฉพาะตัวรุกอะเมอร์ฟี่อะไรเงี้ย ไม่ได้ต้องเล่นมานั่งสำรองเผื่อไว้สถานการณ์ฉุกเฉินอะไรอย่างนี้น่าจะเป็นอย่างนี้มากกว่านะครับ คนนี้เอเอคงไม่ประมาททาง Bromley ในขนาดนั้นหรอกแต่ว่าน่าจะ แต่ก็รู้แหละมาตรฐานการเล่นคนก็คาดหวังว่าเราจะเข้ารอบไปได้นะ ผมแต่ผมก็คิดว่าคงไม่ได้แบบว่าเข้ารอบแบบ ไม่แบบว่าเอ้ยง่ายดายหรือว่า Bromley มันไม่มีอะไรแบบไม่มีหืออืออะไรเงี้ยมาเพื่อเล่นขำๆแล้วก็ให้เราผ่านเข้ารอบไปคงไม่ใช่อย่างนั้นนะผมเป็น Bromley คงวิ่งสู้แหละแต่วิธีการแบบว่าที่จะจัดการทีมที่แบบว่าอย่างเงี้ย เอ่อแจ็คผู้ฆ่ายักษ์อะไรอย่างเงี้ยจะหลีกเลี่ยงสถานการณ์แบบนี้ยังไงนะ ง่ายๆครับก็คือบอนบี้เขาวิ่งมาเต็มที่อยู่แล้วแต่ว่าทีมพวกนี้เวลาวิ่งกับเจอทีมใหญ่แล้วแบบเขาจะมี passion เขาจะมีแบบว่าพลังในการวิ่งอยู่อ่ะมันคืออย่างไรครับมันคืออยู่ในสถานการณ์ที่เขายังมีโอกาสอยู่ไง ก็คือเกมยังศูนย์ศูนย์อยู่อย่างเปิดเกมมาเงี้ยศูนย์ศูนย์อยู่แน่นอนแพ้ไอ้พวกเรื่องของความ มั่นใจความอะไรเขายังมีอยู่เขายังมีความกระหายในการเล่นอยากอยากอยากแบบเอ้ยอยากจะเป็นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์อยากอะไรพวกนี้อยู่นะ วิธีการจัดการง่ายๆครับก็คือมีโอกาสในเกมซึ่งผมว่ามันมีโอกาสอยู่แล้วแหละ ก็มีพอมีโอกาสยิงในเกมอ่ะ ก็ยิงให้ได้ครับแค่นั้นเองก็ยิงเข้าไปตุ้ม พยายามยิงให้ได้แบบยิงนำให้ได้เร็วอ่ะ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ เกมมันก็จบไปเองฮะเพราะว่าถ้าทีมในพวกนี้มันถ้าบอกว่าอยู่ในสถานการณ์ที่แบบเออต้องยิงประตูฝ่ายตรงข้ามให้ได้จริงๆอ่ะ อ่าคุณภาพมันจะไม่ถึงกันเหมือนเราสมัยก่อนอ่ะ ถ้าสมมติเรานำก่อนเนี่ยมันแบบเอ้ยโอ้โหมันยังดูมีแบบว่า ความเป็นไปได้คุณยังแบบมีความกระตุ้นในการเล่นอยู่ไงแต่ถ้าสมมติว่าโดนนำสองศูนย์แล้วแล้วแบบต้องมาคิดในใจว่าเอ้ยกูต้องยิงฝ่ายตรงข้ามให้ได้สามลูกว่ะ เพื่อจะแบบเข้ารอบอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ยิงแค่ลูกเดียวกูก็เหนื่อยแล้ว <laughs> นึกภาพออกไหมแล้วพอต้องมายิงสามลูกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบว่าเดี๋ยวพวกเรื่องของกำลังใจเรื่องอะไรก็จะหายไปเองอ่ะแล้วก็แบบเขาก็จะเล่นนะเออ โอเคตกรอบแล้วแต่ก็เล่นสนุกสนุกแบบว่าจนจบเกมไปอะไรเป็นอย่างนี้นะก็พยายามแบบว่าเป็นเกมที่แบบพยายามพยายามจะยิงประตูให้ได้เร็วๆแล้วกันถ้ายิงประตูให้ได้แบบ ยี่สิบนาทีแรกยิงนำหนึ่งศูนย์จบครึ่งแรกนำสองศูนย์นะเออเดี๋ยวมันจะเป็นเกมที่แบบไอ้นั่นไปเองอ่ะไม่ต้องคิดมากกันไปเองอ่ะแต่ถ้าสมมติว่าโดนแบบศูนย์ศูนย์อยู่แบบไปจนถึงในท้ายเกมเนี่ยมันจะโดนแบบฝ่ายตรงข้ามก็ยิ่งแบบ คึกยิ่งวิ่งยิ่งอะไรพวกนี้มันก็ยังมีโอกาสเป็นไปได้อยู่ไง ก็นั่นแหละครับก็มาลุ้นกันไปครับแต่ว่าอาทิตย์นี้นะตอนสี่ทุ่มนะผมว่าอันนี้จะมีถ่ายทอดสดช่อง บี อิน อยู่นะแต่ว่านั่นแหละถ้าส่วนใหญ่ก็คงไปดูทางแมนยูเจออาร์เซนอลกันนะแต่ว่าผมก็ดูคู่นี้แหละอาจจะแบบแต่ถ้าอยากอีกคู่หนึ่งถ้ามีอะไรก็อาจจะเปิดสองจอไว้ ดูเล่นๆขำๆนะ ก็ <coughs> นั่นแหละครับแต่ว่าผมเชื่อว่าเป็นเกมนี้มันจะเป็นเกมที่น่าสนใจสำหรับแฟนนิวคาสเซิลของเรานะเพราะว่ามีหลายๆคนนะที่อยากจะดูฟอร์มของทั้ง Miley ใช่ไหม ดูของทั้งแบบเฮ้ยฮาวิบาลงเต็มเกมตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วดูมิกกี้เป็นไงบ้างดูโอซูล่าดิมาพร้อมแบบตั้งแต่ซ้อมมาตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาตอนนี้พัฒนาไปถึงไหนแล้วอะไรเงี้ย แน่นอนเจอกับคู่ต่อสู้ระดับลีกทูอย่างนั้นก็ต้องแบบมีแสดงผลงาน ให้เห็นอะไรบ้างถ้ายังไม่มีแบบผลงานออกมายังวิ่งวิ่งมั่วๆซั่วๆอยู่ทำอะไรไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันนะนะก็ยังก็ยังชัดเจนว่าเขาก็ยังไม่พร้อมไงอันนี้ก็คือว่าเป็นแบบว่าสอบ midterm แล้วกันว่าแบบเอ้ย โชว์ให้ดูหน่อยสิว่าแบบคุณมา มีอะไรได้บ้างได้แบบพัฒนาขึ้นมาแล้วบ้างตอนนี้นะใน ของบทสัมภาษณ์อ่ะอีดี้เขาก็บอกว่า เขาก็เอ่อค่อนข้างพอใจนะในทีมงานอะไรเงี้ยว่าชื่นชมกับว่าการพัฒนาการของทางโอซูล่านะที่ในสนามซ้อมก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะแต่ว่าจะดีพอในฐานะที่แบบโชว์ให้แบบแฟนๆดูได้หรือยังหรือว่าทำผลงานได้หรือยังเนี้ยเราก็ต้องมาเป็นคำถามต่อไป ส่วนแดนหลังเนี่ยก็ต้องมาดูกันว่าแมตต์ทาร์เก็ตก็น่าสนใจว่าเอ้ย หลังจากที่หายเจ็บกลับมาหายไปปีๆแล้วเนี่ย เป็นยังไงกันบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยเวลานี้นะก็บาลานโชดิมอสอีกคนหนึ่งเออก็ไม่รู้ว่าเอ้ยจะเก่งแบบประมาณไหนจะพอแบบลงเล่นเต็มเกมแล้วแบบว่าเอ้ยจะโชว์ฟอร์มได้แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะก็มีหลายคนครับเป็นคำถามหลายๆอย่างที่นิวคาสเซิลของเรายังไม่ได้คำตอบมาก่อนหน้านี้แล้วกันเราก็จะได้พิสูจน์กันในเกมนี้ว่านักเตะเราหลายๆคนเป็นยังไงกันบ้างนะครับในชุดสำรองของเรานะ ครับเรามาลุ้นกันไปครับสี่ทุ่มพรุ่งนี้ครับแล้วก็ นั่นแหละครับก็มีประมาณนี้แหละคลิปนี้ก็แบบว่าไม่ค่อยมี อะไรพูดอะไรถึงเกมกับทาง Bromley มากเท่าไหร่นะ เพราะว่าทุกคนก็รู้ๆกันอยู่แล้วแหละว่าพวกข้อมูลรายละเอียดอะไรล่ะมันก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดที่จะแบบ ไปการันตีอะไรได้นะว่า Bromley เอ้ยมีกองหน้าคนนี้เก่งหรือมาตรฐานคนก็แบบ ก็ลีกทัวร์ ก็แต่ประมาณนักเตะสำรองของเราที่แบบหลายๆคนนะลงไปเล่นตอนก็ยังมากก็ยังสูงกว่า แต่ <coughs> ก็ต้องดูตัวเองอะว่าแบบ อย่าไปประมาทแล้วกันว่าเจอ Bromley ยังไงเราเข้ารอบสี่ไปได้ก็เดี๋ยว ค่อยไปว่ากันอีกทีว่าจับฉลากเจอใครนะ ก็นั่นนะครับก็ยัง แต่จะพูดถึงการจับจับฉลากของ FAcup นิดนึงคือจับฉลาก FAcup มันไม่เหมือนกับทางคาราบาวครับคาราบาวครับเนี่ยเขาไม่มี กฎออกมาใหม่ว่าแบบว่าจะไม่ให้แบบว่าทีมใหญ่ๆอ่ะพวก top six แม่งเจอกันเองในพวกที่ไปยุโรปนะไม่เจอกันเองในช่วงรอบแรกๆนะเพราะว่าจะให้อยากเนี่ย พวกนัดชิงอ่ะนัดรองๆเนี่ยมันอยากจะแบบอยากให้มีทีมใหญ่เจอกันเองไงเพราะว่ามันเรียกเรตติ้งได้ไงส่วน FAcup นี่เขาไม่สนใจเขาแบบว่าให้มันจับเจอกันเองเนี่ยมันถึงมีโอกาสที่แบบเนี่ยแมนยูเจออาร์เซนอลขึ้นมาเองนะแต่ผมบอกพูดถึงแมนยูอาร์เซนอลนิดนึงเจอกันเองเนี่ยมันก็เป็นข้อดี อย่างหนึ่งหรือเป็นข้อเสีย ก็ได้คือข้อเสียก็คือมันจะมีทีมหนึ่งตกรอบแน่ๆก็คือแบบกู ผู้จัดการทีมแม่งโดนด่าแน่ๆคือมึงไม่เอาถ้วยดีใช่ไหมมึงตกรอบแต่รอบนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ความเป็นจริงมันก็คือมึงเจอกันทีมใหญ่กันเจอกันเองไงมันต้องมีตกรอบทีมหนึ่งอยู่แล้วถูกต้องไหม แต่ อีก <coughs> อย่างหนึ่งข้อดีก็คือถ้าสมมติว่าตกรอบเนี่ยแล้วสองทีมมันยังเล่นในฟุตบอลยุโรปเนี่ยมันก็ถือว่าเอ้ย ช่างมันก็ถือว่ากูได้พักใน รอบๆต่อๆไปที่แบบ กูนั่งไงไม่ต้องมาเตะอ่าได้ได้มีเวลาพักมาเพราะว่าต้องตอนนั้นต้องเตะทั้ง ยูโรป้าเตะทั้งอะไรแชมเปี้ยนลีกที่มันต้องเตะตารางเตะเยอะๆใช่ไหมล่ะ ถ้าเรา FAcup เนี่ยมันเตะไปจนถึงท้ายฤดูกาลเลยไงถ้าสมมติว่า คุณลงเล่นในพวก ฟุตบอลยุโรปเยอะๆอ่ะถ้าเจอ FAcup ด้วยบางทีมันอาจจะเป็นตารางที่ค่อนข้างโหดเกินไปในช่วงหลังๆแล้วกันถ้าชิงตกรอบไปก่อนอย่างน้อยก็ได้พักอ่ะ นึกภาพไหม แต่ผมเชื่อว่าพวกทีมใหญ่มึงไม่อยากได้พักหรอกกูก็อยากได้แชมป์ FAcup เหมือนกันกูอยากอะไรพวกนี้ไปเข้าลึกที่สุดแหละแต่ว่าถ้าสมมติว่าไหนจะตกรอบแล้วก็ตกรอบตกรอบแรกไปเลยแล้วกันตกรอบสามไปเลยแล้วกันมันจะได้แบบว่ามีไม่ต้องเตะอีกหลายๆเกมนะ นั่นแหละครับส่วนนิวคาสเซิลของเราครับก็ไม่ได้ลงเล่นในฟุตบอลยุโรปนะปีนี้ก็จะได้โฟกัสกันในฟุตบอลถ้วยในประเทศได้เต็มที่ว้าวหมดนะทั้งคาราบาวทัพทั้ง FAcup อะไรเงี้ยกูลงเล่นเต็มที่อ่ะแต่ก็เราก็ดูไปตามเกมนะว่าเจอเจอทีมเล็กเราก็ได้ปรับ squad มากหน่อยถ้าเจอทีมใหญ่เงี้ยเราก็ลุยเต็มที่นิดนึงในทีมใหญ่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ครับก็เอาหมดแล้วครับ <laughs> ทั้งคาราบาวครับทั้ง FAcup ในฟุตบอลของเราปีนี้นะ นะครับส่วนในตลาดนักเตะเรามาดูกันนิดนึงก็ มีเรื่องของทางบูวาฟก้านะบูวาฟก้าที่เราคุยกันก่อนเกมนะแน่นอนในเกมกับทางอาร์เซนอลนะเหมือนเขาก็ มาล่ำลา bye bye กับแฟนๆแล้วนะก็ผมก็ว่าผมว่านั่นแหละตอนนั้นก็คือแบบว่าดูวาฟก้าน่าจะย้ายแน่นอนแล้วล่ะแต่พอข่าวล่าสุดออกมาก็คือว่าเนี่ยดูวาฟก้าฟอร์มอย่างเงี้ยแล้วแบบ รู้สึกว่าในตามข่าวนี่เทโคฟจะบอกมาว่าการย้ายไปซาอุรอบนี้คือ Newcastle น่ะไม่ได้ค่าตัวหรือได้ค่าตัวก็ไม่เท่าไหร่แต่ดูบัฟก้าก็จะได้ได้ค่าเหนื่อยได้ค่าอะไรพวกนี้ย้ายไปตั้งแต่ช่วงกลางฤดูกาลซึ่งจริงๆอ่ะเขาย้ายไปแบบนั้นอ่ะเขาย้ายไปช่วง จบฤดูกาลได้อยู่แล้วไงนึกภาพออกไหมแต่ถ้ามาย้ายไปกลางฤดูกาลแล้ว Newcastle กูไม่ได้ค่าตัวด้วยเนี่ยคุณจะปล่อยไปทำไม มันมีอะไรได้ Newcastle เราได้ผมผมบอกอ่ะว่าฟุตบอลอ่ะ การย้ายทีมมันต้องแบบว่าแฟร์ๆทั้งสามฝ่ายไงอันเนี้ยฝั่งนู้นได้ตัวฟรีๆกลางกลางฤดูกาลดูบัฟก้าได้ค่าเหนื่อยแล้ว Newcastle เราได้อะไรวะ Newcastle เราไม่ได้อะไรน้องไม่ต้องได้ค่าค่าเหนื่อยค่าตัวใช่ไหมสามสี่ล้านอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปใช่ไหมถ้าแบบย้ายไปฟรีๆอย่างเงี้ย Newcastle เราเสียเปรียบไง ซึ่งผมว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่แล้วกันในการมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยมี เหตุผลหรือ logic ที่ ดีพอในการที่จะ ให้ดูบัฟก้าย้ายไปตอนนี้ยิ่งแบบว่าฟอร์มดูบัฟก้าเอ้ย ยังพอเล่นได้อยู่นะช่วงที่โป๊ปเจ็บอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็มีหลายๆคนบอกว่าเอ้ยเฮียดูบัฟก้ามันเล่นขาเล่นฟอร์มแบบนี้มันอาจจะแย่งตำแหน่งตัวจริงจากโป๊ปได้เลยนะแล้วอยู่ดีมาเสียไปเฉยๆแบบ Newcastle เราไม่ได้เงินด้วยไม่ได้อะไรด้วยในมาช่วยใน พี เอส อาร์ เงี้ย <laughs> มันจะไม่จะมีเหตุผลอะไรที่แบบว่าควรจะปล่อยไปนะแต่ก็ได้แหละผมก็รู้แหละว่าดูบัฟก้าในฐานะมือสองอ่ะ เขาก็อยากไปเล่นตัวจริงได้ได้ค่าเหนื่อยเยอะๆได้อะไรพวกนี้แต่ไปรอจบฤดูกาลก็ได้ถ้าเป็นอย่างนี้ถูกต้องไหม แล้วยิ่งแบบว่าเออ Newcastle ของเราตอนนี้เออ ในพวกสถานการณ์พวกในทีมเรื่องของความสัมพันธ์อะไรพวกนี้ Newcastle ของเรามันก็คุยกันได้อยู่แล้วไง ในที่ฮาวก็แบบว่าอยากให้ดูบัฟก้าอยู่ต่อไปจนถึงจบฤดูกาลก่อนถ้าอย่างนี้ผมว่าก็มีสิทธินะที่ดูบัฟก้าจะได้อยู่ช่วยทีมต่อไป ว่าเราต้องมีเล่นฟุตบอล FAcup ทั้งอะไรพวกนี้เขาก็จะมีโอกาสได้ลงไงหรือว่าอย่างเงี้ยอยู่ดีโป๊ปเจ็บขึ้นมาเขาก็กลายเป็นตนมือหนึ่งแล้วไง <laughs> นึกภาพออกไหมไม่ได้เป็นมือสองตลอดก็คือต้องแบบ standby ก็เป็นแบบผลประโยชน์ของทีมแล้วกันที่จะมี ผู้รักษาประตูดีๆอ่ะ เป็นไอ้นั่นเดี๋ยวผมไม่ได้ผมไม่ได้ด้อยค่าว่าราโชดิมอสเนี่ยแต่ว่าราโชดิมอสคือแบบว่ามันยังเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่อะเพราะว่าไม่รู้ว่า ฟอร์มของเขาหรือว่าวิธีการเล่นอะมันจะเป็นประมาณไหนไง แต่คืนนี้ก็ได้เดี๋ยวพรุ่งคืนพรุ่งนี้ก็ได้รู้ครับว่าเออว่าราโชดิมอสเนี่ยน่าจะประมาณไหนนะแต่ผมว่า เขาคงไม่ได้มีโอกาสแบบ เซฟหรือว่าทำงานหนักๆอะไรขนาดนั้นหรอกเพราะว่ามาตรฐานของสองทีมมันค่อนข้างต่างกันนะแค่จังหวะที่แบบไม่ควรพลาดก็อย่าพลาดก็แค่นั้นเองก็น่าจะโอเคแหละ ครับแล้วก็มีใครอีกก็เมื่อคืนนี้ก็มีทางพอลดัมเมจนะก็ได้ย้ายไปหลังจากที่ออกจาก Newcastle แล้วก็ยังไม่มี ต้นสังกัดนะเมื่อคืนก็ได้ย้ายไปเล่นที่ศึกไปทีมไหนวะใครคาสลี่ป่ะคาสไลท์ป่ะ เออย้ายไปเล่นในสัญญาระยะสั้นนะกลายไปเล่นกับอ่าไมค์วิลเลียมสันนะที่เป็นผู้จัดการทีมอยู่ไงนะแล้วก็ทางอีซาเฮเดนนะก็ได้ไปย้ายไปร่วมทีมพอร์ตสมัธ ไปร่วมทีมทีมเดียวกับอาแมดิชี่อ่ะก็คือย้ายไปยืมตัวก็คือนั่นแหละก็คือไม่มีใครเอาแล้วแหละตลอดผมว่าในการยืมตัวครั้งนี้ก็เหมือนเดิมแหละพอร์ตสมัธก็คืออาจจะจ่ายค่าเหนื่อยส่วนหนึ่งเป็นช่วยประหยัดของ Newcastle ไปนะส่วน Newcastle ก็จ่ายค่าเหนื่อยส่วนหนึ่งส่วนจบฤดูกาลนี้ก็คง แยกย้ายแหละเขาเป็นสัญญาปีสุดท้ายของทางอีซาเฮเดนละแต่ตอนนั้นคงกับย้ายไปเล่นทีมลีกล่างอาจจะเป็นทีมแบบแชมเปี้ยนชิพอะไรพวกนี้ได้สักทีนะ หลังจากเพราะว่ามันติดตอนนี้ตอนนี้อีซอสย้ายไม่ได้เพราะว่ามันติดสัญญาเรื่องค่าเหนื่อยไงค่าเหนื่อยที่เขาได้รับจาก Newcastle อ่ะมันค่อนข้างเยอะมันไม่มีทีมในแชมเปี้ยนชิพหรืออะไรพวกนี้ชื่อชั้นเขาก็ไม่ได้แบบ อยากให้เรียกอะไรอะ ใหญ่โตพอที่จะเป็นทีมใหญ่ๆมาดึงตัวไปใช้หรือว่าทีมในพรีเมียร์ลีกอะไรพวกนี้นะเพราะว่าได้เล่นนานๆแล้วไง เขาต้องไปตั้งตัวใหม่อะแต่ว่านี่แหละเขาก็ไม่กับ มันก็ไม่ได้ความผิดเขาอะที่ได้ที่ได้ค่าเหนื่อยเยอะขนาดนี้เขาก็แบบ ขอรับค่าเหนื่อยเต็มๆแล้วก็หมดนะแล้วก็ไปค่อยรับค่าเหนื่อยลดลงในช่วงปีต่อๆไป ดีกว่านะก็นั่นแหละครับก็ในส่วนในตลาดนักเตะที่มันมีข่าวใหญ่ๆของทีมก็ยังไม่มีอะไรขึ้นมาครับไปไม่ว่าจะเป็นปีกขวาจะเป็นกองหลังอะไรตรงนี้ก็ยังไม่มีข่าวขึ้นมาชัดเจนว่าทีมอยากจะได้ใครนะจริงๆ option มันเปิดนะไม่ว่าจะเป็นแมคคาทีหรือจะเป็นพวกแบบโทโมริหรือจะเป็นอะไรพวกนี้มันก็แบบ option เปิดให้แบบนิวคาสเซิลเราไปดึงตัวมาได้นะแต่ว่าดูเหมือนเนี่ย เรายังไม่อยากขยับตัวมากในหรือว่ายังไม่อยากแบบเอ่อเป้าหมายของแบบเปิดออกมาว่าเป้าหมายของเราเป็นใครจะติดตามใครอะไรพวกนี้นะอาจจะไปดูจริงๆก็ท้ายๆท้ายๆตลาดไปเลยว่าจะเป็นยังไงนะก็มาลุ้นกันต่อไปครับช่วงนี้แล้วก็เป้าหมายของทีมอย่างคูชานอฟ ที่เป็นกองหลังดาวรุ่งยี่สิบนะจากลองนะไอ้ชาวอุซเบย์นะก็น่าจะย้ายไปทางแมนซิตี้เลยโดยค่าตัวประมาณแบบว่าสี่สิบล้านบวก add-on นะโอ้โหเป็นค่าตัวที่ค่อนข้างสูงมากๆนะกับนักเตะดาวรุ่งนะแต่ว่าพูดถึงว่า stat สถิติของเขาที่แบบว่าอยู่ใน อ่าลีกเอิงเนี่ยมันค่อนข้างดีไงมันค่อนข้างแบบว่าจะเป็นแบบว่า complete ทางเซนเตอร์แบ็กได้นะแต่ว่า เมื่ออายุยี่สิบปีเพิ่งลงเล่นได้ แค่สิบกว่านัดยี่สิบนัดอะโชว์ฟอร์มผลงานดีก็จริงอะแต่ว่ามึงขนาดนี้แบบว่าค่าตัวแบบไปไกลขนาดนี้นะผมว่าก็ต้องยอมให้ทางแมนซิตี้เอาไปแหละ เพราะว่า scout ของแต่ละทีมก็แล้วแต่คนอะเขาดูดีแล้วก็ เราสู้ไม่ไหวก็ถือว่าให้เขาไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปดูเป้าหมายอื่นๆของเราก็ได้ผมว่านิวคาสเซิลของเราอ่ะตอนนี้ควรจะซื้อนักเตะแต่ละตัวจริงๆอ่ะ ถ้าไม่ใช่เป้าหมายที่แบบนิวคาสเซิลของเรา การันตีไว้แล้วว่าเอ้ยกูจะเอาคนเนี้ยกูจะเอาคนนี้ให้ได้แหละแค่เป็นเป้าหมายที่แบบเฮ้ยคนนี้อยู่ในรายชื่อคนนี้ดูดีนะมีน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้ามีแบบทีมอื่นมาแย่งเยอะๆอย่างเงี้ย เราก็ไม่เราก็ไม่สนใจไปแย่งอยู่แล้วไงแต่ถ้าเป็นคนที่แบบ เฮ้ยกูจะเอาคนนี้ให้ได้อะคนนี้มั่นใจมากอะไรเงี้ยอันนั้นน่ะเราคงไป แย่งโตแล้วแหละอันนี้ก็ต้องปล่อยปล่อยแมนซิตี้ไปแล้วก็ไปดูไปฮะว่า นักเตะอายุยี่สิบประมาณเนี้ยเขาจะเก่งขนาดไหนแต่ว่าถ้าจะให้คุ้มค่าตัวขนาดนี้นะถ้าไม่ใช่แบบว่าเอ้ยแมนซิตี้มันเงินเงินเหลือทิ้งขว้างอยู่แล้วอะ จะให้คุ้มค่าตัวสี่สิบกว่าล้านห้าสิบล้านเนี่ยนะ แม่งก็ต้องเก่งประมาณแบบกวาดิโอแล้วอะ <laughs> คือมากไหมมันต้องมีแบบเอ่อ potential หรืออะไรขนาดนั้นอะซึ่งผมว่าตอนนี้มาก็มันก็ไม่ได้แบบ เก่งพอๆกับ นักเตะที่แมนซิตี้มีอยู่หรอกพวกจอห์นสโตนพวกอะไรพวกเนี้ย น้องมันมาไงก็ต้องมาฝึกฝนอยู่แล้วแต่ว่าแมนซิตี้กับพวกไอ้กองหลังเขามันเริ่มมีอายุกันหมดแล้วไงจะว่าจะเป็นพวกวอลเกอร์สโตนหรืออะไรพวกนี้มันก็ต้องแบบมีการแบบว่าผลัดเปลี่ยนเลือดแล้วแค่ว่ามันผลัดเปลี่ยนช้าไปหน่อยผลงานมันเลย drop ๆลงไปนะเหมือนเป็นสถานการณ์เดียวกับนิวคาสเซิลของเรานั่นแหละคือทั้งแบบแดนเบิร์นฟาบินแชร์เนี่ยทำผลงานดีอยู่ใช่ไหมแต่ว่ามันก็ต้องหาคนมาแบบ สลับเปลี่ยนแล้วอะเพราะว่าอายุสามสิบสามกันแล้วอะว่าเดี๋ยวปีหน้าก็ไม่รู้ว่าจะรักษาสภาพร่างกายได้กันแค่ไหนนะ เราก็ดูไปฮะผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะทีมนิวคาสเซิลของเราอะไรจะ สุดท้ายจะไปเล็งใครได้ใครขึ้นมานะ เดี๋ยวถ้าสมมติว่ามันมีข่าวขึ้นไหนแบบชัดๆจริงๆอ่ะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันอีกทีหนึ่งว่าผมเจาะลึกให้เลย ว่าแบบเอ้ยนักเตะคนนี้มามันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะ แต่ว่าตอนนี้บอกไม่ได้เพราะไม่รู้นักเตะคนนั้นเป็นใครไงนึกภาพออกไหมก็ประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นกันครับอ่ากับทางบอนบี้นะก็สี่ทุ่มครับ ส่วนวันนี้ก็ ผมหวังว่าก่อนนึงนะ ผมหวังว่าทีมนิวคาสเซิลเราจะเข้ารอบสี่ไปได้โดยแบบไม่มีผู้เล่นมาคนไหนมาแบบช้ำหรือว่ามีอาการบาดเจ็บอะไรแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเกมพรุ่งนี้ครับ แต่ว่าใครคิดว่าจะทีมนิวคาสเซิลเราจะแบบไอ้แค่บุกโหมใส่ฝ่ายตรงข้ามฝั่งเดียวเลยโอ้ยดุเละเทะได้ประตูเยอะแยะอะไรเงี้ยผมอย่าว่าอย่าอย่าเป็นเกมผมว่าไม่น่าใช่เกมแบบนั้นแล้วกันในความคิดส่วนตัวนะ แต่ผมคิดว่าทีมมาเข้ารอบได้แต่ว่าไม่คิดว่าจะเป็นเกมที่แบบว่าบุกใส่ พับสนามบุกอะไรฝ่ายเดียวนะ ก็นั่นแหละครับก็มาดูกันไปครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องสาลิการิมรั้วด้วยนะครับก็ อ่ามันก็มีผลเยอะนะผมไม่ได้ไอ้ความจริงผมไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องยอดไลค์หรืออะไรพวกนี้หรอกแต่ว่า ทำได้มันก็ดีเป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะครับผมก็ นั่นแหละครับถ้ามีอะไรก็มาคุยกันได้ในทาง Facebook ของสาลิการิมรั้วนะครับแล้วก็ทาง YouTube ก็ได้ วันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับวันวันเสาร์แล้วผมมีธุระ <laughs> วันนี้วันเด็กนะต้องไปทำหน้าที่ของนั่นแหละครับงานหลวงแล้ววันนี้ผมขอบคุณครับนะครับ
ชอบคลิปนี้ไหมคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ให้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้สาลิการิมรั้วด้วยนะคะ